ไหวของนายสันธนะประยูรรัตน์และนายเสี่ยโป้นะครับที่นำเงินจำนวน สอง ล้านบาทบริจาคให้กับศิริราชมูลนิธิครับตามโครงการบริจาคสมทบทุนอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา วันนี้ที่โรงพยาบาลศิริราชครับขออภัยครับที่โรงพยาบาลธนบุรีนายสันธนะประยูรรัตน์ อดีตรองผู้กำกับการสันติบาลและนายอภิรักษ์ชัดอานนท์หรือเสี่ยโป้นำเงินสดจำนวน สอง ล้านบาทไปบริจาคให้กับศิริราชมูลนิธิโดยมีนายแพทย์บุญวนาสินประธานกรรมการบริษัทธนบุรีโอเรียนทัลเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ในฐานะประธานกรรมการโครงการบริจาคสมทบทุนอาคารนวมินทร์ บพิตร แปดสิบสี่ พรรษาที่ได้รับอนุญาตจากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นตัวแทนรับมอบก่อนจะนำส่งให้เจ้าหน้าที่นำเข้าบัญชีศิริราชมูลนิธิเสร็จสมบูรณ์ตามลำดับ จากนั้นนายแพทย์บุญได้มอบเสื้อโปโลสีชมพูนะครับเป็นตราสัญลักษณ์ให้กับนายสันธนะและนายเสี่ยโป้พร้อมกับกล่าวว่าผู้บริจาคเงินในทุกๆร้อยบาทจะได้รับเสื้อหนึ่งตัวกรณีนี้เมื่อบริจาคเงินสองล้านบาทก็จะมอบเสื้อสีชมพูให้ทั้งสิ้น สองหมื่น ตัวและตนเป็นเพียงคนกลางในการจัดส่งเสื้อให้กับผู้ที่บริจาคและไม่ได้เป็นผู้ถือเงินเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและป้องกันข้อครหาที่อาจจะเกิดขึ้น ด้านนายสันธนะบอกว่าการรับมอบเสื้อวันนี้เป็นการรับมอบอย่างถูกต้องพร้อมทั้งขอชี้แจงว่านายแพทย์บุญเป็นผู้ได้รับอนุญาตเพียงผู้เดียวในการจัดส่งเสื้อจากโครงการนี้จึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับกับนายนิรันดรสุขปรีดีซึ่งออกมาเคลื่อนไหวเป็นตัวแทนรับบริจาคก่อนหน้านี้ครับ